สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านอีกครั้งค่ะ เปิดฉากมาก็เป็นการนอนของบุญช่วยเลยนะคะ เป็นการนอนของบุญช่วยที่แบบว่าเปิดเผยมากค่ะ <laughs> เปิดเผยมากๆ นอนมีความสุขมากมายค่ะสำหรับบุญช่วย แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเด็กๆในบ้านกันค่ะเนี่ยค่ะ เจ้าเสือ ทำอะไรลูก ฮะ โอ้ยดูเขาดูเขาไม่วิ่งนะคะ ไม่วิ่งแต่ว่านอนเอกเขนก นอนเอกเขนกกิ้งไปกิ้งมาเลยนะคะ ทำไมไม่วิ่งเหรอลูก ฮะ โอ้ ส่วนพี่ทองก้อนของเราก็เนี่ยค่ะ พี่ทองก้อนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ยังไม่ยอมขึ้น ดูเขาดูเขา เอาไปวิ่ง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 ไม่วิ่งก็เดินก็ยังดีนะลูกนะ ออกกำลังกายนะ อย่างที่แม่กิ่งบอกอะค่ะ รุ่นเล็กทำแต่ว่ารุ่นใหญ่ยังไม่ค่อยทำค่ะ พี่ทองก้อนทองหยิบทองหยอดก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เอาแต่นั่งมองน้องๆแบบนี้ค่ะ พี่ทองก้อนของเรา ส่วนเจ้าเสือของเราก็เนี่ยค่ะ กิ้งไปกิ้งมา อันนี้คือสายฝนนะคะ กิ้งไปกิ้งมาพี่สายนอน พี่สายก็เห็นน้องเล่นก็อยากจะมาเล่น แต่พี่สายก็มีเล่นแล้วนะคะ มีเล่นแล้ว ช่วงนี้แม่ก็จะลุ้นทุกวันค่ะ ลุ้นทุกวันว่าลูกๆจะมีใครออกกำลังกายบ้าง แต่เท่าที่เห็นพวกเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันออกนะคะ เดี๋ยวคนโน้นมาวิ่งบ้าง คนนี้มาวิ่งบ้าง เพียงแต่ว่าบางครั้งแม่กิ่งไม่ได้ถ่ายให้เห็นทุกๆคนนะคะ แต่วันนี้ดูความน่ารักตะมุตะมิของพวกเขาไปด้วยค่ะ แล้วก็ดูเขาออกกำลังกายไปด้วยเนาะ จริงๆมีลู่วิ่งแล้วแม่กิ่งก็อยากให้ลูกๆวิ่งออกกำลังกายกันเยอะๆนะคะ แต่มันก็แล้วแต่เขาแหละ ว่าเขาช่วงอารมณ์ไหนจะอยากออกไม่อยากออกนะคะ แต่ว่ามียังไงก็พวกเขาก็ออกค่ะ แต่นี่ทองอ้นมาอีกรอบนึง ทองอ้นเมื่อวานนี้ก็เล่นไปเยอะนะคะ เล่นไปเยอะ ดูซิว่าวันนี้นางจะเล่นไหม คือรุ่นเล็กซะส่วนใหญ่อะจะเห็นเล่นกัน ทองอุไร ทองไพลินก็เล่นนะคะ จริงๆแม่กิ่งก็อยากให้พี่ทองก้อน ทองหยิบทองหยอดรุ่นใหญ่ที่พุงห้อยๆนั่นนะคะเล่น <laughs> แต่เขายังไม่ยอมยังไม่ยอม ลูกสาวของพ่อพ่อแม่สตูลนางก็ยังไม่เล่นนะคะ นางยังเล่นไม่เป็นสตูล นางเอาแต่ขึ้นไปนอนเกือกกิ้งค่ะ ทองมั่นก็เล่นทองมั่น แม่ทองมาเองก็ได้แต่เมียงเมียงมองมองเหมือนกันนะคะ ให้คนอื่นเล่นบ้างสิลูก เนี่ย ตุนตูนเนี่ย แต่งตัวให้พี่ทองหยอด ดูเขา ดูเขา ตะมุตะมิแบบนี้ค่ะ ลูกๆบ้านเรา ส่งความน่ารักให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูทุกวันนะคะ แต่วันนี้พี่ทองก้อนของเราง่วงนอนมากมายเลยค่ะ เป็นอะไรที่ง่วงมาก นอนบนเก้าอี้นะคะ ก็ตอนนี้เก้าอี้ก็เล็กกว่าคนแล้วค่ะ เล็กกว่าพี่ทองก้อนละ อะตุนตูนทำไรลูก ฮะ ฮะ ตุนตูนทำไร ดู เห็นขาโทรศัพท์แม่นะคะ ขาโทรศัพท์แม่ มี FC บอกว่าสตูนต้องออกเยอะๆนะลูก อันนี้ทองเติมมามั่งนะคะ ทองเติม นางไปหอมคนโน้นที หอมคนนี้ทีนะคะ อ่ะตื่นแล้วครับพี่ทองก้อนครับ ตื่นตื่นนอนนอนอยู่เนี่ยค่ะ พี่ทองก้อนของเรา ตะมุตะมิ แต่ทองอินแม่กิ่งไม่ห่วงแล้วค่ะ ทองอินเขาเล่นบ่อยมากแล้ว เล่นได้ทุกวันค่ะ ส่วนทางมุมนี้ก็ตะมุตะมิกันนะคะ มุมนี้ก็ตะมุตะมิกัน หลุมอวกาศคอนโดอันเล็ก พวกเขาก็จะชอบไปรับเล็บนะคะ มีที่รับเล็บให้ก็ไม่ค่อยรับเล็บ แต่ชอบมารับเล็บที่เชือกเนาะ ที่เชือกกัน อ่ะทองหยด ทองหยดเล่นไหมลูก ฮะ ทองหยดเล่นไหมคะคนสวย สาวน้อยตาโตอีกคนหนึ่งของเรานะคะ ทองหยด พี่ทองก้อนของเราจองเก้าอี้ตัวนี้เลยนะคะ ไม่ยอมให้ใครเลย เวลาแม่นั่งเก้าอี้ตัวไหนลูกๆก็จะชอบมานั่งเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ หรืออาจจะมีกลิ่นแม่ติดด้วยเนาะ <laughs> อ่ะเร็วทองหยดเร็วลูกเร็ว เร็วๆเล่นหน่อยลูก โอ้ยน่ะดูเขาดูเขานิดนึงนิดนึงลูก ทองหยดโชว์แล้วนะคะ สาวน้อยทองหยดของเรา เขี่ยอะไรพี่ทองก้อน ฮะ ลุกแล้วก็เขี่ยนะคะ ลุกแล้วก็เขี่ย ดูความหล่อของพี่ทองก้อนแล้วก็ดูทองหยดเล่นไปนะคะ สาวน้อยหางพุ่มนะคะ นางจะไม่ค่อยเหมือนใครค่ะทองหยดเวลาที่นางแต่งหางให้เขาอ่ะเขาจะชอบช้อนหางขึ้นมาแต่ง เวลาที่เขานั่งอยู่อ่ะคนอื่นจะไม่ค่อยทำอย่างเขานะคะ ถึงบอกว่าเอกลักษณ์แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยคนสวยของเราเนี่ยค่ะ อันนี้นางขึ้นไปเองค่ะ นางขึ้นไปเอง แต่ขึ้นไปก็ไม่เล่นนะคะสตูล ขึ้นไปแล้วก็ได้แต่นั่งแต่งตัวแบบนี้ค่ะ ลูกๆบ้านนี้ห่วงหล่อห่วงสวยกันค่ะ จะเห็นแต่งตัวกันตลอดเนาะ เห็นแต่งตัวกันตลอด นางน่าจะไปห้องน้ำมานะคะ แล้วนางน่าจะเปียกหน่อยนึง ชอบไปนอนที่ห้องน้ำค่ะ แม่ทองมา แม่ทองมาเมียงเมียงมองมอง อยากเล่นบ้าง สตูลไม่เล่นก็ลงมาสิลูกให้แม่ทองมาเล่น นะลูกนะ ความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองก็จะมีแบบนี้ค่ะ ตะมุตะมิ ไม่เล่นของเล่นกันก็นั่งนั่งนอนนอนแต่งตัวโชว์ แม่ทองมาเหมือนจะอยากสำรวจอยากขึ้นนะคะ แต่สตูลนางไม่ยอมลงค่ะ นางไม่ยอมลง น่าจะตัวน่าจะเปียกหน่อยนึง นางก็เลยแต่งตัวให้ตัวเองนะคะ สตูล อ้าวทองอินโชว์แล้วครับ ทองอินโชว์แล้วครับ พี่ทองก้อนได้แต่นอนมองน้องนะคะ คนที่เล่นมันที่สุดน่าจะเป็นทองอินค่ะ น่าจะเป็นทองอิน เพราะเขาจะเล่นช่วงยาวๆเนาะ เหมือนกับว่าเขาเล่นเป็นแล้วอะค่ะ พี่ทองก้อนดูไว้ พี่ทองก้อนดูผมไว้ แต่พี่ทองก้อนจะได้เล่นบ้างนะ พี่ทองก้อนจะได้พุงลดนะ พี่ทองก้อนนะ ผมเล่นให้พี่ทองก้อนดูแล้วครับ จะกระโดด จะทำท่ากระโดด เอาอีกรอบหนึ่งลูกเอาอีกรอบหนึ่ง อันนี้เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ลูกๆแม่กิ่งสังเกตจะแต่ละคนเนี่ยจะมีแต่ขา สูงยาวนะคะสูงยาวเขาดี สูงสูงกันทั้งนั้น รุ่นเสือนี่ก็สูงนะคะรุ่นเสือนี่ก็สูง ของลูกๆบ้านแม่กิ่งเท่าที่สังเกตจะไม่ค่อยอ้วนตุ๊ตะกันนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับผอมค่ะไม่ถึงกับผอม ก็ต้องรอดูไปช่วงที่เขาอายุมากขึ้นเนาะตอนนี้อายุยังประมาณ2 ขวบกันอยู่ เหนื่อยแล้วเหรอลูกฮะ เหนื่อยแล้วครับ หลังจากเล่นแล้วนะคะ อาจจะเสือใครจะเล่นอีก สายลมก็เล่นนะคะแต่ว่าแม่กิ่งถ่ายไม่ทัน เขาเล่นไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะ บ้านเราก็ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าสู่พ่อแม่ FC ฟังนะคะนอกจากความน่ารักตะมุตะมิส่งให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูนะคะแล้วก็ความฟินๆของแม่ลูกเขาออดอ้อนกันเนี่ยค่ะ ทองมั่นอ้อนแม่นะคะทองมั่นอ้อนแม่อ้อนทองมา เป็นความรักความอบอุ่นกันของแม่ลูกเขาเนี่ยค่ะ ดูแล้วก็ฟินๆไปกับพวกเขานะคะ แม่กิ่งนั่งดูลูกๆทำแบบนี้ให้กันก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจนะคะเห็นเขาแม่ลูก รักกันแต่งตัวให้กันแล้วก็อ้อนกันแบบนี้ค่ะ นึกถึงน้องแมวที่เขาไม่มีลูกเขาไม่มีแม่เนาะ แมวที่ไม่มีแม่ที่กำพร้าแม่ตั้งแต่เด็กนะคะเห็นแล้วก็น่าสงสาร ดูแต่ละคนนะคะ มีสตังคึกคนเดียวค่ะสตังคึกคนเดียว คนอื่นนั่งมองตะมุตะมิสตังคึก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มลายวัวนะคะกลุ่มลายวัวกัน ดูเขาดูเขา <laughs> โอ้ยเนาะลูกชายสตังนี่ก็ตุ๊ตะแล้วนะคะสตังตุ๊ตะแล้วสตังแขนขาเขาจะไม่ค่อยยาวเหมือนคนอื่นเนาะเพราะว่าเขาน่าจะเป็นแมวตุ๊ตะตุ๊ตะหน่อย ป้อมๆหน่อยหยอกกันหยอกกัน สตูนเอามั่ง <laughs> สตูนเอามั่งเห็นสตังทำนางอยากจะทำมั่ง ทำแป๊บแป๊บวิ่งหนีมานะคะทำแป๊บแป๊บวิ่งหนีมา ดูตัวตึงของแม่กิ่งตายืดตายาวนะคะง่วง ง่วงแต่ก็ไม่ไปนอน เอาพี่ทองก้อนหลับอีกรอบแล้วเหรอลูก โอ้ยพี่ทองก้อนนี่ หนูนอนคู่กับพี่ทองพูน พี่ทองพูนง่วงก็ไปนอนนะพี่ทองพูนนะ ตุนตุนยังไม่ง่วง สตูนเพิ่งตื่นมานะคะ แต่ว่าทองพูนยังไม่ได้นอน งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ บางคลิปโฆษณาอาจจะยาวพ่อพ่อแม่ก็ดูให้ก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ เพื่อเป็นค่าขนมค่าอาหารให้กับเด็กๆเนาะใช่ไหมลูกตุนตุน ตุนตุนคนสวยพอแล้วค่ะลูก สวยแล้ว